การทำเด็กหลอดแก้วหรือ IVF เนี่ยนะครับสำหรับหลาย ๆ คนแล้วมันคือการเดินทางที่เต็มไปด้วยความหวังมาก ๆ เลย แต่ในขณะเดียวกันมันก็ต้องเจอกับคำถามที่สำคัญที่สุดข้อหนึ่งคำถามที่จะเป็นตัวชี้ชะตาของเส้นทางทั้งหมดนี้เลยก็ว่าได้
คือคำถามนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องทางเทคนิคนะครับ แต่มันคือการตัดสินใจครั้งสำคัญที่ โอ้โห อาจจะเปลี่ยนชีวิตของใครบางคนไปได้เลย
เอาล่ะครับ ก่อนที่เราจะไปดูกันว่าเทคโนโลยีมันเข้ามาเปลี่ยนเกมนี้ได้ยังไงเนี่ย เราต้องย้อนกลับไปทำความเข้าใจกันก่อนครับว่า ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา นักวิทยาศาสตร์เพาะเลี้ยงตัวอ่อนเขาต้องพึ่งพาวิธีการแบบไหนกัน
ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ผู้เชี่ยวชาญจะใช้เวลานานมากในการส่องกล้องจุลทรรศน์เพื่อดูรูปร่างหน้าตาของตัวอ่อนแต่ละตัวอย่างละเอียดเลยนะ แล้วก็ให้คะแนนเพื่อประเมินว่าตัวไหนดูแข็งแรงสมบูรณ์ที่สุด มันเป็นงานที่ต้องอาศัยทั้งประสบการณ์และความชำนาญสูงมากๆเลยครับ เรียกว่าเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์เลยก็ว่าได้
พอเป็นวิธีดั้งเดิมเนี่ยมันก็ต้องอาศัยสายตาและประสบการณ์เป็นหลักใช่ไหมครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็อาจจะมีความเห็นส่วนตัวปนอยู่บ้าง การประเมินของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันเป๊ะๆ แต่พอ AI เข้ามาเกมเปลี่ยนเลยครับ พอ AI เนี่ยมันใช้ข้อมูลมหาศาลมาสร้างเป็นมาตรฐานกลางที่มันเป็นกลางจริง ๆ แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือมันมองเห็นในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่สายตาของมนุษย์เราอาจจะมองข้ามไป
และนี่แหละครับคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆ คือเราไม่ได้กำลังพูดถึงการเอา AI เข้ามาแทนที่มนุษย์นะครับ ไม่ใช่เลย แต่เป็นการนำ AI เข้ามาเป็นเหมือนผู้ช่วยนักบิน เป็นโคไพลอตคนใหม่ที่ทรงพลังมากๆ ให้กับนักวิทยาศาสตร์เพาะเลี้ยงตัวอ่อน
หัวใจสำคัญของมันก็คือเรื่องนี้เลยครับ คือการเปลี่ยนจากการประเมินที่อาจจะมีความรู้สึกส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวข้อง มาเป็นการตัดสินใจที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูล ข้อมูลล้วนๆเลย เพื่อให้การเลือกที่สำคัญขนาดเนี้ยมันมีความแม่นยำมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
แล้วก็คงมีคนสงสัยกันใช่ไหมครับว่า เอ๊ะ แล้วเจ้า AI เนี่ยมันทำงานยังไงกันแน่ มันไปเห็นอะไรที่เรามองไม่เห็น อ่ะ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันเลยครับ กระบวนการของมันเนี่ยให้เรานึกภาพเหมือนเรากำลังสอนผู้เชี่ยวชาญคนใหม่ที่ฉลาดมากๆเลยนะครับ ขั้นแรกเลยคือป้อนข้อมูล เราป้อนภาพตัวอ่อนเป็นหมื่นๆภาพเข้าไป พร้อมกับผลลัพธ์ว่าภาพไหนสำเร็จ ภาพไหนไม่สำเร็จ จากนั้น AI ก็จะเริ่มเรียนรู้ครับ มันจะเริ่มจับแพทเทิร์นเล็กๆ น้อยๆ ที่นำไปสู่การตั้งครองที่สำเร็จ พอเรียนรู้เสร็จปุ๊บ มันก็สามารถให้คะแนนตัวอ่อนแต่ละตัวออกมาได้เลย เป๊ะๆภายในเวลาไม่กี่นาที และสุดท้ายคะแนนนี้แหละครับ ที่กลายเป็นข้อมูลชั้นดีให้นักวิทยาศาสตร์ใช้ประกอบการตัดสินใจ
และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับคือเรื่องของความปลอดภัย ย้ำเลยว่าปลอดภัยมากๆ เพราะว่ากระบวนการทั้งหมดนี้เนี่ยมันทำผ่านการวิเคราะห์ภาพถ่ายหรือวิดีโอเท่านั้น คือไม่ได้ไปยุ่ง ไม่ได้ไปสัมผัส หรือไปรบกวนตัวอ่อนโดยตรงเลยแม้แต่นิดเดียว ฉะนั้นมั่นใจได้เลยครับว่าตัวอ่อนจะอยู่ในสภาวะที่ปลอดภัยที่สุดเสมอ
โอเค พอเรามีเครื่องมือที่ดีขึ้นแล้ว แล้วผลลัพธ์ล่ะ มันเป็นยังไง ในส่วนนี้แหละครับ ที่เราจะมาดูกันว่าเทคโนโลยีนี้มันสร้างผลกระทบเชิงบวก สร้างความหวังให้กับคนที่กำลังรอคอยได้ยังไงบ้าง
ประโยชน์ที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดเลยก็คือ มันแม่นยำขึ้น ซึ่งพอมันแม่นยำขึ้นเนี่ย โอกาสที่จะต้องทำ IVF ซ้ำๆหลาย ๆ รอบมันก็น้อยลงไปด้วย นั่นหมายถึงอะไรครับ ก็หมายถึงภาระค่าใช้จ่ายที่ลดลง และที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือเรื่องของสภาพจิตใจ ความเครียด ความกดดันต่างๆ มันลดลงไปได้เยอะมากๆเลยนะครับ
แล้วมาดูตัวเลขนี้กันครับ โห คือมันน่าทึ่งมากนะ AI บางตัวเนี่ยสามารถทำนายภาวะโครโมโซมที่มันผิดปกติ ซึ่งเป็นสาเหตุหลักๆ เลยที่ทำให้การฝังตัวของตัวอ่อนไม่สำเร็จ ได้แม่นยำถึงประมาณ 70%แล้วทั้งหมดเนี้ยย้ำอีกที คือมาจากการดูแค่ภาพถ่ายเท่านั้นนะครับ นี่แหละครับคือการมองเห็นในสิ่งที่ปกติเรามองไม่เห็นของจริง
ภาคนี้มันก็ช่วยยืนยันสิ่งที่เราคุยกันมาเลยครับ คือพอเอาความเชี่ยวชาญของคนมารวมกับพลังการวิเคราะห์ของ AI ผลลัพธ์ก็คือ ความสามารถในการทำนายความสำเร็จ มันก็พุ่งสูงขึ้นแบบเห็นได้ชัดเจนเลย มาถึงตรงนี้ต้องบอกว่าเทคโนโลยีนี้มันไม่ใช่เรื่องของอนาคตอีกต่อไปแล้วนะครับ มันคือเรื่องของปัจจุบันแล้ว เรามาดูกันดีกว่าว่าในโลกความเป็นจริงตอนนี้ เขาใช้ AI กันแพร่หลายแค่ไหนแล้ว แล้วมีใครเป็นผู้เล่นหลักๆ ในวงการนี้บ้าง จากข้อมูลนี้จะเห็นเลยครับว่าเรากำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านที่สำคัญมากๆ คือผู้เชี่ยวชาญเกินครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ที่เริ่มเอา AI มาช่วยในการคัดเลือกตัวอ่อน ซึ่งมันก็เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากๆเลยว่า อีกไม่นานเทคโนโลยีนี้กำลังจะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของวงการ
และนี่ก็คือตัวอย่างบริษัทที่เป็นแนวหน้าในเรื่องนี้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Precigen AIVF หรือว่า AIRM แต่ละเจ้าก็กำลังพัฒนาแพลตฟอร์ม AI ของตัวเองกันอยู่ ซึ่งถึงแม้ว่ารายละเอียดทางเทคนิคมันอาจจะต่างกันนิด ๆ หน่อย ๆ นะครับ แต่เป้าหมายของทุกเจ้าเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลย คือการใช้เทคโนโลยีเพื่อมอบโอกาสที่ดีที่สุดให้กับคนที่กำลังรอคอย
แต่แน่นอนครับว่าเส้นทางข้างหน้ามันก็ยังมีความท้าทายอยู่ คือสิ่งสำคัญมันไม่ใช่แค่การมีเทคโนโลยีเจ๋งๆ นะ แต่มันคือการทำให้แน่ใจว่าเทคโนโลยีเนี้ยมันเชื่อถือได้จริงๆสำหรับคนทุกกลุ่ม และทุกคนต้องเข้าถึงได้อย่างเท่าเทียมกัน ภายใต้กรอบของจริยธรรมที่มันเหมาะสมด้วยครับ
สุดท้ายแล้วเทคโนโลยี AI เนี่ยมันไม่ได้แค่ให้คำตอบที่ดีขึ้นกับเราเท่านั้นนะครับ แต่มันกำลังตั้งคำถามใหม่ๆ ที่เราเองก็ต้องกลับมาคิดเหมือนกัน คำถามเกี่ยวกับจุดเริ่มต้นของชีวิต และนั่นแหละครับคือพรมแดนใหม่ที่น่าจับตามองแบบสุดๆ เลย